นั้นตลอดไป มาชมนะครับ
น่ารักมาก
น่ารักมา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 กันมากมากนะครับ
รักมาก
ครับ
อ่ะผู้กำกับครับพี่โหน่ง
ก็ก่อนอื่นผมต้องฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ ผู้ใหญ่หรือว่าพี่หม่ำเนี่ยแหละแล้วก็หลายๆท่านด้วยกันนะฮะที่เล็งเห็นว่าเอ้ยมึงทำได้ มึงลงมือมาทำดิอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็ถือว่าได้รับเกียรติตรงนั้นด้วยต้องขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่าน นะฮะแล้วก็ทุกๆบริษัทนะครับที่สนับสนุนก็มาดูนะครับ 24 กรกฎาคมนะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกด้วย
ดูกันมาก
ดูกันมากๆแล้วก็ อันนี้เป็นภาค 2 นะใช่ไหม
เรื่องนี้เหรอฮะ
ใช่ภาค 2 ครับ
แล้วทำไมภาค2มาก่อน
ภาค 2 มาก่อน
ภาคสองมาก่อนภาคแรกครับ
แล้วแสดงว่าจะมีการย้อนกลับไปทำภาคแรก
ใช่ครับ
มีชื่อยัง
ชื่อเรื่องมากรักหน้ามากมาก Maximum Love ครับ
เหมือนเมื่อกี้ป่ะฮะ
ไม่ใช่ฮะตั้งใจเลย
มันตะกุกตะกักนะ
เอามากมึงก็ส่งมาสักกูไม่ทันเลย
อันนี้เป็นภาค2อันนี้ย้ำเรื่องจริงนะฮะ
น่ารักมากมากมากคือภาค 2
ภาคสอง
แต่เราจะมีการย้อนกลับไปทำภาคแรก
มากมากรักหน้ามากมาก Maximum Love
เออ
ที่หลังมึงนัดกับกูด้วยนะ
เยอะ
เอาเนี่ยน่ารักมากมากเอานี้ก่อน
เอาให้ผ่านไปก่อน
เอามากก่อนเอามากก่อน
แต่ว่าเดี๋ยวคอยมีจริงนะให้ติดตามกัน
โอเค